การแข่งขันกำลังจะเริ่มขึ้นนะครับ เจ้าอ้นบุรีรัมย์เสิร์ฟ
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์นะครับ เอ้าเสิร์ฟไป เปิดหนึ่งเปิดเข้าป่าไปแล้วครับโอ้ เอ้า เอาบิวเสิร์ฟมา เอาเปิดหนึ่งยกขึ้นไป เฉียวไปเรียบร้อยได้นะครับ สวนหัวไม่ได้ทุกกรณี เอาละครับ เอาปักเข้าให้เรียบร้อย
ลูกดี
เอาเสิร์ฟมา เปิดหนึ่งเอายกขึ้นไป เอามงเข้าไปเปิดหัวได้ เอา หนึ่งศูนย์นะครับ เอาอ้นเสิร์ฟไป เอาเปิด เอายก เอามงมา สองศูนย์นะครับ เอาอ้นเสิร์ฟไป เปิดหัว เอายกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าบิว โอ้ไม่ แต่ว่าไม่พิมพ์ราคาต่อรองนะครับ เข้ามาในขณะไลฟ์สด เตะมาเรียบร้อย
ลูกดี
ศูนย์สาม เอาเสิร์ฟมา เปิดหนึ่ง เอายกขึ้นไป ปักเรียบร้อยไหมปักใส่เนี่ยในแชทส่วนตัวนะครับ ไม่ไกลไม่ไกลนะครับทีเดียวนะครับสามหนึ่งนะครับเจ้าอ้นเสิร์ฟไปเอาบิวเปิดหนึ่งเอาวิ่ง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 ยกเข้ามา
ลูกดี
เอาเตะมาก่อนเอาอ้นเปิดหนึ่งเอาวิ่งวิ่งวิ่งเหมือนกันโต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 ระวังหน่อยเอายังได้อยู่เอาเปิดหนึ่งเอายกสองอยู่ที่เจ้าบิวปักเข้าให้ เอาเสิร์ฟไป เอาเปิดหนึ่งเข้าป่าเข้าโดมเข้าเก้าอี้เตะไปก่อนเอาข้ามมาได้อีกเอาเปิดหัว เอายกขึ้นไป เอา โอ้โหเรียบร้อย อ้นเสิร์ฟไปเอาบิวเปิด เอายกขึ้นมา ปักเรียบร้อย ห้าหนึ่งเอาเสิร์ฟไปเปิด เอายกเออ เอาโมงมาข้างหลังโอ้ยเจ้าอ้นยังเปิดได้เอายกขึ้นไปเจ้าอ้นโมงเข้าไป
เสีย
โอ้ย เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดได้อยู่ เอายกขึ้นไป เขียวไปเปิดโอ้ยเปิดห้าหนึ่ง เอาอ้นเสิร์ฟไปเอาบิวเปิดหัวเอายกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าบิวเตะเรียบร้อย
ดี
เอาเปิด หนึ่งนะครับ เอาเปิด เอายกขึ้นไป เอาเตะบ้าโอ้ยเดี๋ยวห้า เอาเปิดเอาวิ่ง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 ยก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 มงเข้าไปเอาเกี่ยวหลังเท้า เอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นมาเตะได้ไม่ได้ปักเรียบร้อยอุ้ย
ดี
แต่ว่าเก่งสุรินทร์จะเตะกับใคร แค่นั้นเองนะครับเอาเปิดหนึ่งเอายกสองขึ้นไปเตะได้ไม่ได้ปักเข้าให้ใส่เน็ตโอ เอาอ้นเสิร์ฟไปเอาบิวเปิดหนึ่งเอายกสองขึ้นไป เอาเตะมาเรียบร้อยหนึ่งหก เอาเปิด เอายกขึ้นไป เตะเรียบร้อย เปิด เอายกขึ้นไอ้เฉียวมาเอาเกี่ยวหลังเท้ายกขึ้นไปอยู่ที่เจ้าอ้นเอามงไปเอาเรียบร้อย เอาอ้นเสือไปเอาเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นมาเตะได้ไม่ได้ปักเข้าให้เรียบร้อยนะครับ สองเจ็ด เอาเปิดหนึ่งยกสองขึ้นไป เอาเตะมาเรียบร้อย สองเจ็ดเอาเสิร์ฟมา เจ็ดสอง เอาโอนเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่ง เอายกไป เอาเตะเรียบร้อยนะครับ
ดี
เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดได้อยู่ยกขึ้นไปเอาวิ่งวิ่งวิ่งเฉียวไปเรียบร้อย
เสีย
เอาเสิร์ฟมาเปิดหนึ่งเอาวิ่งวิ่งเอา เอา
เสีย
ตาหนนะครับ เอาเปิด เอาถอยถอยถอยกองเชียร์วิ่ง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 เอาแปรมาได้อีกเอาเปิดหนึ่งเอายกสองอยู่ที่เจ้าอ้นโอ้
เสีย
ยนะครับ เอาเสิร์ฟมา เอาเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นมา ปักเรียบร้อยไหมปักใส่เน็ต
เสีย
เอา เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นไป เฉียวไปเรียบร้อยเป็นสนาม ชานเมืองนะครับชานก็ชานจริงๆนะครับ
จะไม่ได้แล้วลูก
อยู่ในป่าในดง
สี่
เอาเสิร์ฟไปเปิด เอายกขึ้นไปเตะได้ไม่ได้ปักเข้าไป
ลูกออก สิบสี่
สิบต่อสี่ เอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นไปเอาวิ่ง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 เอาแก้ไขมาก่อนโอ้ยนะครับ
ลูกออก
น้อง อะไรนะน้องกาฟิลนะครับ เจอกับ
เสีย
ทาเบ็ด เอาบิวเติมมาเอา เปิดยกขึ้นไปอยู่ที่เจ้าอ้นเขียวไปโอ้นะครับ
ลูกดี
สิบเอ็ดห้านะครับตะไคร่ครับคุณนิพนธ์ธนคำดีนะครับ เอายกขึ้นไปเตะมาเรียบร้อยนะครับ
ลูกดี
ยิ่งหน้าหนาวอย่างนี้จากการแข่งขันนะครับ เอายกขึ้นมา เตะเรียบร้อย
ลูกดี
เอ็ดหกเอาเปิด เอายกขึ้นไป เอาจะอ้นเกี่ยวหลังเท้าได้เอายกขึ้นไปวิ่ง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 เอามงเข้าไปเรียบร้อย
ลูกดีสองหก
สิบสองหก หกสิบสอง
หก
สิบสองหก หกสิบสอง
ลูกออกเจ็ดสิบสอง
เจ็ดต่อสิบสองนะครับ สองเจ็ด
ลูกออก
เพราะว่านักกีฬาบอกว่าจะเตะสองสองหรือเตะ
ลูกดี
เดี่ยวก่อนนะครับแล้วก็ก็ดูทางเพจทางการไลฟ์สดไปนะครับ เอ้า
ลูกออก
เอาเปิด เอายกขึ้นไป เอาซันแบ็กมาโอ้นะครับ
ลูกดี
แปดต่อสิบสอง เอาเปิดหนึ่ง ยกสองขึ้นไป เขียวไปเรียบร้อยนะครับ
ดีแปด
สิบสองแปด เอาเปิดหนึ่งเอาเข้าป่าเข้าดงถอยหน่อยกองเชียร์ไม่ถอยอีก เอ้า
ดี
เจ้าแปดต่อสิบสองนะครับ
ลูกดี
เอาเปิด
ลูกดี
สองเก้านะครับเกมไม่เกม เอาเสือไป โอ้ยไม่ทัน
สิบสอง
เก้าสิบสอง เปิดหนึ่ง เอายกขึ้นไปวิ่ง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 เอายังอยู่ที่เจ้าบิวเจ้าบิวเตะมาก่อนเรียบร้อย สิบสิบสองเอาเปิด เอายกขึ้นไป เอา
ลูกดี
สิบสองต่อสิบเอาเปิด เอายกขึ้นไป โอ้โหแล้วครับแก้ไข บิวเสิร์ฟมาโอ้ยเสิร์ฟไม่ สิบสองต่อสิบ เอาเปิด ยกขึ้นไป บาดยอดโอ้ยเจ้า อ้นได้สั้นแบ็กไปเรียบร้อย
ลูกดี
จบเกมนะครับเจ้า